เบิ่ง โอ้ งัวมาลีหมอยู่นี่มากินน้ำนะครับ อันนี้สิเป็นบ่อน้ำ โอ้โห
เขา เอฟ ซี
ฮะ เดี๋ยวสิย่างไปพูดนะครับ ไกลๆมอง มองที่เออคน
หลังจากออกมาจาก
มองที่เขามาเอาหินบ่
นะครับเราจะเดิน นะครับไปตามหน้าผาโนบอกว่าให้ไปเดินดูตามหน้าผา
ฮะ
ครับ ให้เราไต่หน้าผาขึ้นไปข้างบนโน้น
โอ้น้องบอก
แล้วตะโกนบอกว่า
จะพาเราขึ้นหน้าผา
เออแล้วขึ้นไปแล้วให้ตะโกนบอกว่า
อยากตายเด้เอาบ่
กูเป็นใคร
น้องอยากตายเด้
<laughs> กูเป็นใคร คือเอาง่ายๆคือน้องบอกว่าเราบ้า
แล้วผมซื้อมันเลยบ่
<laughs> ตอนนี้
โอ้
เป็นอันนี้เป็นทุ่งนานะแต่ว่า เห็นว่าข้างล่างพื้นนาตัวนี้นี่มีแต่ก้อนหิน
เนาะน่าจะทำได้แต่นาปีเนาะ
ครับ
แห้งเนาะ
เงินแล้วห้าม
ครับ
ห้ามห้ามทำอะไร
แต่ถ้าแบบตอนมีนาข้าวนี่มันคือสีงามขนาดโน
แมน
แบบรอบภูเขานะทุกท่านเนี่ย ซ้ายขวารอบวงกลมเป็นภูเขาหมดเลยพี่น้อง
เห็นว่าข้างล่างนี่มีแต่ก้อนหิน
เป็นเป็นหน้าเขาเลยเนาะเนาะ
อื ข้างล่างมีแตะกอนหิน
เออก้อนหินไปนี่
โอ้
นี่ก็มีเนาะ
สุดยอดนะทุกท่านนะ
โอ้
คือชาวนาตอนนี้คือนาไม่ได้เขาห้ามทำเลย เพราะว่าเขาจ่ายเงินให้เลยไงเนี่ย
ฮะ
คนจีนจ่ายเงินเขาเขาเมาแล้วบริเวณนี้ห้ามทำอะไร
อ๋อห้ามห้ามทำนาแล้ว
ห้ามทำอะไรเลย
คือเขา
เขาซื้อแล้วนี่ซื้อสามร้อยล้าน
ซื้อ ที่แถวนี้หมดเลยโอ้
สามร้อยล้าน คือเจ้าของที่ก็จบเลย
เออ
นะครับผม เอฟ ซี โอเคนะผมก็ เราชมวิวต่อครับ
แสดงว่าพื้นที่บริเวณทุ่งนาแถวนี้คือคนจีนซื้อเอาหมดแล้ว
ไป ครับผม
คือเราไม่สามารถที่เจ้าของพื้นที่ก็ยุ่งไม่ได้แล้วเพราะเป็นของเขาแล้ว
ครับผม โอ้ อยู่ใกล้มันมันมันแต่ถล่มใจเนาะสิ
นี่ดิ
ไปยิ่งน่ากลัวเลย
ตรงไหนที่มีก้อนหินน่ะมันจะมีต้นอันนี้
ตัวไหน
ต้นดอกอันนี้จำปาดอกสะบาเนี่ย
ป่าเหรอ เอ้าจะปลาจะปลาทั่วทั่วเขาเลยบ่
หลายขนาดเลย
เมน
ฮะ
โอ้ดอกจำปาทั่วเขาเลยเพิ่นบอกอยู่ทาง
เนี่ย
เพิ่นได้หยังในมือเพิ่น
เฮ้ย
โอ้นี่นี่
เจอคนลงมาจากเขาพอดีพี่น้อง
เฮ้ยพี่เบิ่งก้อนหินนี่
สบายดี
มันเป็นระยิบระยับอ่ะ
เออ เออ
ยังละหัน
โอ้ล่าสุดครับผม
อืม
ไปได้พึ่งมา
ไปเบิ่งก้อนหินนี่พี่น้อง
โอ้ เออไหนแล้วนะ
โอ้
เท่าไหร่เนี่ย
อะไรนี่
ไอ้
เม็ดนึงมาเจ็ดสิบเจ็ดสิบพัน
เจ็ดเออเจ็ดบาทเจ็ดสิบพัน
เบิ่ง
เจ็ดสิบพัน
เจ็ดสิบพัน
ร้อยร้อยมาเฮ้ย
ร้อย เอาไหม
ร้อยสี่สิบบาท
ร้อย ร้อยสิบบาท
เอา
นะ
ฮะ
แม่น่ะ แม่น่ะ ไร
เจ็ดเจ็ดสิบพัน
แม่เลย เจ็ดสิบพัน
เออ
เอาป่ะ
เอาเอาสามรถเรา
เจ็ดสิบพัน
ขาย
ลอย
เจ็ดหมื่น
ชาได้แสนหนึ่ง
ฮะ
ขายชาแสนหนึ่งนี่ ขายอยู่ทาง
อืม
เออ
ใครอยู่ทางแสนหนึ่ง
ขายอยู่ทางแต่นึงแต่นี้
เออใครใครมีเจ็ดสิบพัน
ใครอยู่ที่เจ็ดสิบพัน
เรา เราเพิ่นลดให้
อันนี้คือ ยังหมดครึ่งทางมันก็เลยขายให้
อันนี้ค่อยมาฮับฮอนนี่เจ้าก็ต้องรุดให้ค่อยอีกนี่
อะไรอะไรใจดิ
เอาเจ็ดสิบพันเอาเลย
อะไร
โดยโดยโดย
อะไรโดยใจดิ
ไปเล่นไป เอา
อาจจะ
เอาโอเค เดี๋ยวผมจ่ายเงินก่อนพี่น้อง
เออนะครับผมโอ้เอ็กกี้เจ๊ป้ามาเลี้ยงพวกเรานะผมเจ็ด
เบิ่งเบิ่ง
ฮะ
สิบพันโอ้
ฮะ
เบิ่งครับ
ว้าหัวน้ำหวานบนนี้ครับผม
ตายแล้ว
เอาให้เบิ่งก้อน
เจ้า
ตำ
หิน
มีทอนอยู่บ่
ขานี่
เฮ้ย
ก้อนหินมันเป็นยิบยิบยับยับ
เจ้ามีเงินทอนอยู่บ่
ฮะ
เจ้ามีเงินทอนอยู่บ่
ผมมีแล้วมีน้ำปลาเนาะ
มีเงินจะเก็บเลยเนี่ย
ถิ่มไว้ <laughs> คือ
เออล่ะ
ไอ้มีเจ็ดสิบพันไหมเป็น
เก่า
ไอไอกิด
แบบออนอะไรจบ
มีอยู่บ่
ออนออนอะไรแบบเจอบัด
เออเออเดี๋ยวอู้แต่แล้วจะมีคนเลี้ยงเดี๋ยว
มันเป็น
เดี๋ยวผมดูก่อน
สมพ่อเขาจังมาเอาหินเนาะจ้ะ สมพ่อคนจีนเขายังได้มาหินมันหินมันงามมันเหมือนคิดตัน
โอ้โหพอเดียวเยอะเลย
เจ้า
เลย
ขึ้นผู้เดียว
ครับครับ
เจ้าอยู่แต่
เอาเอา
เอาทิมไว้เท่ากับบสามารถที่จะเอา
ขึ้นอยู่บ่หรือว่าเพิ่งจะลงมา หาตาม
ของออกไปได้นะครับผมเนาะ
ไปเมื่อเช้านี้ หาตามนี่นะ เจ้าย่างไปเอาเจ้าลงมาเลยบ่นี่
เออ
เหมือนเหมือนรู้จักจุดเนาะย่างไปเอ้ยอันนี้หั่ง เอามาเลย
นี่ครับผมเจ็ดสิบพันนะผม
เจ็ดสิบพันโอ้เอาเอา
ประมาณร้อยห้าสิบบาทเนาะร้อยร้อยสี่สิบบาท
ร้อย ร้อยสี่สิบบาท
ครับผมโอ้ก็พอซื้อบนนี้บนนี้
โอเคโอเค
เจ็ดสิบห้าไปได้เนาะ
อ่ะเจ็ดสิบห้า
หาไปโอ้
เออ
อ๋อได้ได้ได้แถมแถม
เจ็ดสิบห้า
อ๋อเจ้า
น้องแถม
เจ็ดสิบห้า
ขายวันนี้เชื่อไปวันนี้
เอานี่
เอา
แถมอีกนี่ยี่สิบนี่
นี่จะบ้านบ้านกัน
มีแถม
พอเจ็ด
มันเทมันจะบ้านน่ะนะ
ห้าวะ
เป็นเก้าสิบพุ่นนี่
อ่ะ
เห็นบ่
อ๋อแต่ละ
เออเออเออนี่บ่
อันนี้สี่สิบห้าเออเจ็ดสิบห้า
นั่นน่ะนั่นดิ
อืม
นั่นดิ
นี่เด็กที่บ้านเลย
โอ้อันนี้ร้อยพอดี
พอแล้ว อ่ะ
อ่อนพอลิงเดียวดิ
อ่ะเดี๋ยวคืนเพิ่น
นี่
เดี๋ยวจ่ายเพิ่นนี้
นี่ที่บ้านนี่
กี่สี่สิบบาทเป็นเลยเออร้อยหนึ่งของ
ร้อย ร้อยหนึ่ง
ไม่
ใช่
ร้อยหนึ่งของไม่จะได้ออน
เอาคืนคืนคืนเจ้าก่อนห้าสิบ
เหลือบาท
เหลือสองพันห้า ติดหนี้เราแม่นบ่
โอเคครับผม
เหลือสี่สิบ
อ่า
โดยโดยโดย
เออ
ครับผมครับสวัสดี
เราว่า
เอา
สวัสดี
โอ้ย
สบายดีสบายดี
เราว่า
ครับ
รอรอ
เพิ่งว่าจะเอาเมื่อกินเบิดซ้ำ
เอ้าเจ้าเสียเมื่อกี้หรือเสียไปขายนี่
มือบ้านน่ะดี
บ่เจ้าเสียไปขายบ่นี่
เลย
เออว่าเอาเมื่อไปไปขายกันวะ
โอ้ โอ้
อ๋อเออเออเพิ่นบ่ได้เอา
โอ้อาจารย์
ไปไปขาย
ไปกิน
โอ้ย
อยู่ข้างทาง
เออ
หายห่วงจ้ะ
ก็ตกใจเพิ่นนึกว่าบังคับซื้อเพิ่น โอ้เพิ่นกลับไปขายแหละเพิ่นดีนะบ่ต้องหิ้วขึ้นไป
ครับผม เมื่อยเนาะเมื่อยเนาะ
อืม
กลับมาเอาเงินไปให้เมียเลยจบ
ไม่ ไปขายข้างทางเป็นแสนแล้วนะ
ง่ายเดียวเนาะ
เป็นแสนนะ
ถ้าเกิดเราย่างไปวัฒนะอีกกะทีเพิ่มขึ้นเป็น
เออลดอีก
เราเห็น
เออ
เจ็ดหมื่น
อีกเออดีนะที่เราดักไม่ทัน
เออนั่นแหละ
เป็นเอ้ยเป็นแปดแปด
เออ
แปดสิบพัน
ถ้าเราเดินเราเดินไปอีกสักสิบเมตรเมื่อกี้น่าสิขึ้นอีกได้ราคา
สี่พัน
แมน <laughs> อันนี้เขามาดักก่อน
อ่ะหยอกล้อสนุกสนานกันไปน้องพี่น้อง
นะผมโอ้ ร้อนเนาะ
เออฮอน
โอ้
ใช่แต่พี่ผมเบิ่งในอันนึง
ภูเขา ดูเรา
จัก อาสาอยู่เบิ่งก็ได้
เจ้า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 นี่นี่ลุงไหม
มันเอาสิถือให้มา
เอออ่า ให้พอดีซื้อให้ไป
ครับครับโอ้ขอบคุณ
นะครับผม
ขอบคุณครับ
ก็
นะ คุณพ่อเป็น
ครับเราอยู่ใกล้ภูเขาเข้ามาแล้ว
ถือให้
เอฟซีนะ
เดี๋ยวเราถ่ายคลิปเนาะ
เห็นไกลๆเนาะไม่เห็นแรกนี้นะ
โอ้เบิ่งเบิ่งน้ำหวานเป็นไง
อืม
บ้านนี้ก็เห็นจ้อเข้ามาจ้อเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยจ้อ
คักขนาด
มีห้างไงกูนี่ก็มีได้นี่นะ
เข้ามาแล้ว
ครับ
โอ้นี่ขับรถทะลุมาเลย
อ่ะย่างต่อนะครับ โอเค เอา
ถ้าคนขึ้นเขาเขาก็ตักน้ำตรงนี้ไป
โอ้ กินกินได้บ่ผู้สาวนี่
กินได้จนว่าถ้าเพิ่นขึ้นเขาขึ้นหยังเพิ่นก็ตักน้ำ นี่มันไหลมาจากทางนี้นี่
อ๋อ บ่
นี่
เขาตักแห้งไว้เขาต้องเอาหลอดดูด
เอาดูดอ่ะ
แม่น มันตักตักแห้งมันสิมีขี่ข้างล่างขึ้นมาเด้
โอ้โอ้
ต้องเอาหลอดดูด
ขี้เถ้า มีขี้เถ้าทั้งล่าง
<laughs> อืมมีขี้เถ้าข้างล่าง
นี่ทุกท่านตามโขดหินต้นจำปาเต็มเลย
เนาะ
โอ้โหมีสมองเนาะต้นจำปาพี่น้อง
ตามโขดหินนี่อันนี้รากมันนี่เนาะรากต้นจำปา
นี่หากมันเนาะมันอยู่ได้ โอ้เป็นความ Amazing
Amazing ของ
อืม Amazing เมืองลาวพี่น้อง
เบิ่งเป็นห้อยนี่ห้อยรอยหลอดดูดด้วยนี่นี่
น้ำฝน นี่ก็คงจะเป็นร่องรอยน้ำฝนกัดเซาะเนาะทุกท่านนะครับเป็นทางลงมาเลย
โมเมนต์นะครับ ใจเบิ่งข้างใน ข้างในก็เป็น
ข้างบนหัวเราก้อน
เป็นถ้ำ
นะครับ
น้อยๆ เวลาขึ้นขึ้นไปได้ไหมนี่ปีนไปนี่เลยบ่
น้ำนี่ กระโดดเลยได้เฮา
เกาะเกาะขึ้นไป
เขากระโดดทีเดียวฮอดพุ่นเลยได้เฮาเลย
เด้ทางขึ้นดิ
ฮะ
เด้ทางขึ้นดิ
โอ้เพิ่นว่ามีทางขึ้นอยู่ซะ
มันมีทางขึ้นอยู่อะ
นึกว่าปีนแบบนี้ ไอ้ผู้สาวปีนให้เบิ่งนั่น
ตอนนี้ ใส่สิ้นใส่สิ้นขึ้นไปเด้อ
<laughs>
ใส่สิ้นขึ้นเด้อบ่
ให้สาวในได้ปีนขึ้น
ยอมมีลงใต้บ่
นายปีนขึ้นมาดู
ขึ้นนี่ขึ้นนี่บ่ เจ้าของยืนอยู่ใต้บ่ไปใต้บ่ ตายแล้ว
เอาเบิ่งมันคือเอาก้อนหินมาตั้งเรียงกันเนาะพี่เอก
แม่น
อืม
มันเป็นก้อนไผก้อนมันไหม
มาว่า
อืม
บ่คือก้อน
ใส่อ้ายข่อยดิ
เดียวกันเลย
ตกหลุมหรือเปล่า
เบิ่งอันนี้เพิ่นเอาทางทางขึ้นนี่บ่
มองตอนตัวนี้ค่ะตัว
นี่แหละ
นี่เหรอ
มาเส
ใช่ขึ้นเลย
อ๋อทางขึ้นมันอ๋อมันเป็นทางสั้นๆขึ้นไปแบบนี้
เหรอโอ้มันขึ้นไปทางข้างนั่นบอก
โอ้
แม่น
โอ้
มันสิบ่เสียบเฮาจะบอกเบิ่งมันแหลมๆบ่
บ่าวเทโต้สวัสดีครับโอ้
เป็นตาเสียบไว้นะ
ตีทางเขาก็ปีแล้ว
บ่เสียบ
บ่เสียบเนาะ
โอ้
โอ้ถ้าสิขึ้นเขาแบบหน้าผาเนี่ยต้องขึ้นทางพุ่นนั่นนี่ตามพุ่มไม้นี่บ่อันมีถ้ำน้อยๆ
เป็นยังเป็นถ้ำเหรอ
อะไรถ้ำมันนี่บ่
ไม่ใช่หรอ เนี่ยเนี่ยมันหลังซีโบ
โอ้
สาดลงมาหรอ
เป็นถ้ำ
ลงมาเนาะ
แม่น
โอ้ยซีดูทางขึ้นครับผม
คักเนาะจักไผมาเฮ็ดได้เป็นเอาหินมาตั้งไหมนี่ขึ้นต่อหากัน
เออมัน ในเป็นธรรมชาติสร้างมา โอ้ยเรียนเรียนมากนะครับผม โอ้เย็นเว้ย
นี่
เย็นแล้ว
โอ้ พี่เอก พี่เอกเรา เข้าถ้ำแล้วนะครับ โอ้เย็นเด้
โอ้เย็นอ่ะ
เย็นอ่ะเข้ามาแล้วเย็นเลย
เหรอ เออ มันติดแอร์เลยนะ
เวลาฝนตกเรามันเล่นน้ำในนี้เลย
เปลือกหอยพี่เป็นไงหอยอะไรเนี่ย
มีอะไรอีก
หอยโบราณ
มีมีอะไรอยู่ข้าง
หอยยังนี่
เฮ้ย
ในมีถ้ำหรือเปล่า
คือลาย
บอก
อันแม่นอันหอยหอมนั่นอยู่บ่บ่แม่น
หอยหอมบ่
คล้ายๆนะ
ต้องไปถามน้องเบิ่ง
เปลือกมัน อืม
เข้าไปซอดทางในได้อยู่ไว้กิจนี่
บริสุทธิ์เลย
บ่ได้ซอดบ่
ดูได้แค่นั้นเนาะ
นี่แหละ
เขาได้แค่นี้ โอ้อยู่นี่ถ้าเป็น เป็นถ้ำก็งาม
นี่เฮามานอนเว้นอยู่นี่แหละเฮา
เนาะเย็นเด้
เนาะ
เออ
สามสามนอนเนาะ
นอนคนเดียวนี่นะ
นอนคนเดียวเป็นยัง
เออ
ธรรมดาที่นี่ยัง
เข้าไปทางใดลึกเป็นยัง
แม่น
กลางคืนเขาก็นอนนี่แม่นบ่นี่
ครับครับ โอ้แจ๋ว
นอน
กลาง
กลางคืนบ่ได้นอน
อืม
กลางคืนเอา
มีแต่เขาเลาะกันหนู
อ๋อมาก้านหนู
ตัวเห็น
อืมกลางคืนเอาเอาเนื้อมาย่างข้างในคือสิคักเนาะ
โอ้ สุดยอดละ
โอ้เย็นอยู่เนาะ
อืม
มันมีวัวเข้ามาด้วย
ลึกนะเราเดิน
โอ้
มีรอยวัวเนาะ
เดินเข้าไม่ได้มันต่ำแล้วมันแคบแล้วพี่น้อง
เออครับรอยวัวมาหลบแดดไอ้สี่
ถ่ายไว้ให้ดู
เนาะ
เมืองอันนี้
เออเขาลึกเลย
เป็นถ้ำนะครับ
อันนี้พี่ชื่ออยู่ว่าถ้ำนี่
มันมีถ้ำเป็นหลืบ
อันนี้
มันเป็นเลย
เป็นลืบบ่
บ่แม่นถ้ำเนาะเป็นลืบหิน
โอ้เป็นลืบ
เป็นหลืบ
เฉยๆ
เป็นลืบเป็นลืบ
เฉย ถ้ำเราเป็นรู
อืม
อืมเอา
นะครับอันนี้เป็นหลืบ แต่วัวมันเข้ามาเนาะวัวมันเข้ามานั่งเล่นนอนเล่นตรงนี้นะวัว
สุดยอดครับผมถ้ำ
เออนะ
อืม
นี่คือธรรมชาติสร้างมานะครับผม เอฟ ซี ก็สวยงามนะครับผม
ฝนตกก็มาหลบฝนอยู่นี่ได้เนาะ
ได้
ได้ได้ได้
แจ๋วเลย
ลบเมียอยู่นี่ก็ได้
ฟ้าโปร่ง
เนาะมาสร้างครอบครัวอยู่นี่เลย
ได้
ในฮูน
เป็นหยัง
เฮ็ดเฮือนอยู่นี่เลย เจาะแล้วก็มาเฮ็ดเป็นบ้านอยู่ได้เลยนี่
เอาเอาอิฐมาก่อกันแล้วแล้ว
ภาพที่สวยงาม
เออ
แล้วเอารถ
ครับผม
มาเจาะน้ำ
นะ แมน
เนาะ
เนาะแม่นแหละ
หรูหราสวยงาม
อืม
เจาะน้ำเลย
นะครับ
มาปูเงิน มาตั้งอยู่นี่นอนสบายเย็น
เออเออ
อืม แมน
แม่น
เอาเดี๋ยว
มองนี้ก็สิสูงขึ้นมาแน่นะครับสูงขึ้น
เอาเพิ่มได้บอก
โอเคตรงนี้เรายืนได้นะครับตรงนี้ระดับ
เดี๋ยวมันนี้มันนี้ ไม่ได้ออกตัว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 หลอกเอฟซีเอาหลอกหลอก
ระดับหัวเรา
อะออกนี่บะ
ไม่ได้ไม่ได้
นี่
เฮ้ยอันนี้มันเป็นรอยเท้าเสือ
แต่แล้ว
ผมดูมันในฝั่งลาวเอฟซีนะมันฝั่งไทยหรือเปล่า
เสือยัง เสือผู้หญิง
ห้องห้อง
ฮะ
ห้องห้อง
ห้องห้องเสือห้องห้อง
ครับ ครับเสือห้องห้อง
อ่ะทุกท่าน
ใคร ฝั่งลาว
คลิปนี้ก็
บ้านบ้านไอ้ไหลแบบนี้เลย
ไปออกกันเด้อ โอ้ ตอนนี้เฮาเข้ามาเรื่อยๆ
มันมันมีแต่หน้าหน้าเที่ยวอ่ะ
เป็น
ใช่ใช่ใช่
เนี่ย
ไม่ได้เสียมา
โอ้มีหูกระปูใต้ถ้ำ
ใส่กระปู
สวัสดีครับ
นี่
นี่คือฮูกระปู
โอ้ขึ้นหน่อยเลย เอามือเงี้ยเนาะ
เห็นรูไม่ได้
เห็นรู้ไม่ชอบแย่คุณนะ
จะให้เขาแย่อย่างเดียว
คุณแย่เดียวคุณนะ
เป็นฮูกระปูเขาต้องขุดลงไปลึกอยู่บ่นี่
โดย
ประมาณสักกิโลนึง
โอ้ตายแล้ว
โอ้ยพุทธกิโลหนึ่ง
หนึ่งกิโลเมตร <laughs> เออ
ปูตัวเขาสร้างนี่คืออยู่หนึ่งกิโลเมตรเนาะไอ้คิดแค่ว่าไอ้คิดบอก
โอ้ เย็นเนาะ เย็นฉ่ำเลยเนาะ โอ้นะครับเอฟซี
หนึ่งกิโลเมตรเหนียว
ตัวหินนะผม เออ ในเป็นที่สุดท้ายแล้วเนาะ
โดย
โดยส่วนลายนี่เขาขุดตามหมู่กระปูบ่
โดยโดยโดย
โดย แบบนี้
อืม
อืม
อันนี้เป็นมองที่
น้ำป่านี่มีอยู่บ่
มาขุดปู
อืม
มีบ่
โดยอู้เออนั่นเอาไปได้เลย
เขาต้องสังเกตมันบ่รู
อ่ะเขาที่เข้าถ้ำไปดิ
เอาเศร้าเหรอ โอ้อันนี้มาจองจองห้างโมเดลแล้วด้วยนะ
โอ้โอ้ทำนี่ว่ะ ทำนี่ว่ะ
แต่มาจองห้างโมเดลแล้ว
นี่
อืม
ฮะ
เข้าเข้าได้แบบหูเทิงเทิงนะคะ
เออ
ทำเทิงค่ะเข้าได้แต่ก็เอาขี้เกียจลงมาใส่
คือคุณนะ
ฮะ
เลย
เออเอาทำเนาะ
เป็นหู
มเข้าเข้ามองไหนนะเข้ามองไหนถ้าขึ้นมองไหน
เออ
ฮะเด็ก มันก็ขึ้นเป็นแค่นี้
โอ้
เห็น
ฮะ
เห็นปะคะ
อ่าตัวเบิ่งทางขึ้น
ค่ะ
ฮะ
เขาขึ้นขึ้นได้
เจ้า แล้วเขาขึ้นยังไงเขาปีนี่บ่
ทางขึ้นพี่น้อง
โดย
ว้าย
ตายแล้ว
เบิ่งดูความสามารถเป็นจังได เออมันก็
ก็ปีนขึ้นได้นะพี่
เออเหรอ
โน่นถ้ำโน่นเขาบอกน้องเขาบอกว่าขึ้นได้นู่น
โดยชอบไปเอาขึ้นเอาขี้เกียจไปใส่ผักไปใส่อัน
ไปเอาขี้เจียใส่ผัก
อ๋อขึ้นไปเอา
โอ้
ไปเอาขี้ข้างคาว
ขี้เกียจ
อะไรไปทำลึกใช่ไหมทำลึกใช่ไหม
ลึกบ่
โดย
โดย
มันเป็นหู
ผมมีค้างคาวอยู่ทางนั้น
เราเข้าไป
นี่นางขึ้นขึ้นอยู่บ่
โดย
เคยขึ้นเอาเคยเอา
อ่ะแต่น้องปฏิขึ้นไม่เบิ่งแล้วบัดนี้
ว่า
ใส่แล้ว
ใส่ขี้มัน
น้องใส่ผ้าถุงเอาขึ้นเลยขึ้นเลยบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพี่อยู่ข้างล่าง
พี่ไม่ตามมาแล้วก็ขึ้นเลยบ่
เบิ่งเบิ่งโอ้
ทำไมถึงเย็นขึ้นเลยทำไม
เอาละนี่เลยโชว์เลย
เนี่ย
เออ
โชว์สติ
เคยขึ้นนะผม
โดย
โอ้
ถ้าถ้าถ้าเป็น
เป็นน้องน้องเคยขึ้นแล้วใช่ไหม
ถ้าเป็นแถวบ้านเราเนี่ยบ่กล้าขึ้นได้แบบนี้นี่
ว่า มันกว้างอยู่บ่
ว่างไหมเพราะเขา
โอ้เป็นถ้ำกว้าง
ขึ้นเอาได้อะไรขี้เกียจนะอยู่ใน้
โอ
อีกเกียร์คือค่าคาวอีกเกียร์ค่าคาวอีกสินะ
อืม
กลับมาใส่ต้นไม้
แดงๆสี
โดย
โอ
ดำๆ
้
บ่
ใส่ต้นไม้
อืม
ตัวใหญ่บ่
กับผัก เป็นผักบัวผักหอมเขาใส่ได้หมดแต่ขี้เกียจ
เป็น เป็นคือ
อืม คือมาเอาปุ๋ย
คืออันขี้
ข้างข้าว
ธรรมชาติ
อัน
ข้างข้าวอ่ะ
ตัวเจียตัวดิ่งหั่นเมื่อกี้
อ๋อ
ใหญ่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 บ่
ตัวเจียตัวบิ้ง
ดังแรกใส่
โอ้ย บ่ได้ใหญ่ซำนี้
ตามตลก
น้อยบ่
ฮะ
อืม
ตัวนี้น้อยน้อยซ้ำไหม
มันเป็นเป็นเป็นขี้ดินสีแดง
ข้างข้าว
อ๋อแปลวขี้มัน
คือคือ ดินแดงไงเออ
ๆนั่นแหละ
อ๋อแปลวขี้มันบ่แม่นแปลวตัว
แบบ ขี้เกียจ เจีย
เปรียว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 ขี้มัน
นั่นแหละ
โดย
โอ้เอาตัวมันนะครับผม
อืม
เอาขี้มันใส่ผักใส่อันผักบัวผักหอม
ให้ปุ๋ย
อ๋อเอาไปเฮ็ด
โดย
โอ้นึกว่าเอาอีเกียมากิน
ปุ๋ย
ไม่ใช่
<laughs>
เอาขี้เกียร์เอฟซีมาใส่ปุ๋ใส่ผักใส่เอ่อ สวนสวนเอาให้
ป่าออกจากถ้ำทำอิฐนะนะ
ปลาอยู่ในนี่นะ
ป่า โดย
อืม
ปลาอย่างอยู่ในถ้ำ
อ้าวมีปลาในถ้ำพร้อม
มีหมดถ้ามันออกมาหาคันคนคันมันฮอดอัน
หน้าฝน
หน้าฝนอ่อนน้ำออกมาทำอิฐหั้นนะ
เออ
เดี๋ยวเราสิเข้าในพุ่นว่าเขาเอิ้นเขาเอิ้นว่าหยัง ลัดป่าบ่ลัดหยังปลาออกจาก
อ่าอ่า
อื
ถ้ำทำอิฐค่ะ
ม
ข้างในพุ่นนะ
โดย
แสดงว่าข้างในมันมีน้ำมีบ่อป่ะ
มี แต่ว่าชุดหลายเข้าบ่เข้าในแต่ว่าเขา
โอ้
อยู่ข้างอันเออนักเอาข้างหน้ามันมันมันออกทำ
ดักเอาข้างหน้าเนาะ ดักเอาข้างนอกนี่
อืม
อิฐหั้นนะ
อืม
ทำนี้ค่ะ
คือนี่ข้างในนี่มีป่า
มีปลาหน้าคนแรกปลาจะบืนพี่น้อง
อืม ป่าที่บืนออกมาจากข้างในเนาะ
แม่นแล้วเพิ่นก็มาดักจับปลาเอาแถวนี้ว่าซั่น
โอ้ตักข้างในนี่น่าจะเป็นมันต้องมีบ่อเป็นบ่อมีน้ำแหละ
จวดจวด
อืม
มันออกทำอิฐมันสิมีปลาปลาดุกปลาหยังออกหมด
สาธุ
แต่เราก็ลัดเอา
อืมเดี๋ยว
มีหม้อมีหยัง
ยามฝนตกเขาสิมาดักมามาเบิ่งกับเจ้าป่าเนาะ
เย็นพักแห้งพี่น้อง
อืม
อืมมันก็เหมาะอยู่นะว่าปลาอยู่เนี่ย เป็นโพรง ยาวออกไปเลยแน่เนาะ
อืม มีคนสำรวจอยู่ว่าทำแบบนี้อุโมงค์แบบนี้
นะ
อืม
ตำรวจ น่าสิบ่มีมั้งน่าสิเฮามั้งกลุ่มแรก
เนาะ เนาะ <laughs> คือคิดว่านักท่องเที่ยว บ่แทบจะบ่มีไผฮู้จุดจุดนี้นะครับ
แม่น
บ่ไป
เฮาเนี่ยแหละอาจจะเป็นกลุ่มแรกก็ได้
ใช่
ความบ่ได้ค่ะ ส่งอันสลิป
เพราะมันบ่แม่นหม้องท่องเที่ยว
แม่น มันเป็นพื้นที่ชาวบ้าน
สิฮู้แต่เฉพาะเฉพาะอันชาวบ้านคนในพื้นที่
อืม ใช่ คือเรามากับชาวบ้านไง
อืม ครับมากับชาวบ้านเฮาเลย ฮู้ ได้เห็น เมียงเมียงแน่เนาะ
มาก
หินพวกนี้นี่แม่นมันหักหักหล่นมาทางเทิงบ่
มากอะไรนี้ <coughs> พวกมากอันนี้วะ
อ่าแดงบ่
โมเมน มิดขึ้นไงเนี่ย
อันแต่มันเป็นจั่งใด เขาฮ้องมักอันกะบะอันนั้นอยู่บ่
บ่ มักซาบ้าบ่
จักจำมือกันจังถามกับเจ้า
<laughs> กับหอยเมื่อกี้นี้ลืมถามนี่
อืมพูดทำอัน โอ้ก็ สุดยอดครับผมเนาะ เบิ่งต้นไม้อันนี้ โอ้ มันคือเป็น คิดว่ามันเป็นพื้นที่ชุ่มชื้นนะมันก็จะมีแบบนี้แต่ว่าเบิ่งพื้นที่บ่มีน้ำได้แห้งแล้ง แต่ว่าช่วงน้ำขึ้นนะ แถวนี้มีน้ำเบิดเลยได้ มีน้ำทั้งหมดแล้วก็เบิ่งนี่ดูแต่พวกขาวๆนี่คือเปลือกหอยทั้งนั้นเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย น้องๆเขาพามา ดูนะครับผมนะมาเปิดทางนะฮะ เพื่อว่า อ่า โอกาสหน้าอาจจะได้มาดูเขาเอามาเอาปลาตาม ตามอ่าในถ้ำนี้
ไอ้ไอ้ห้องอะเรียงเลยปลาอันนี้
มา
มาเจอยัง
บ่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไร
อุ้ยเขาระเบิดระเบิดนี้
ระเบิดหินเตะโอ้ดินไปเลย
โอ้ก้าวได้ของดีเลย